สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน แอมทิพย์มารินบ้านน้องวันใหม่จ้า กับน้องของน้ำหอมนี่ น้องวันใหม่ กับคุณแม่วันใหม่อาบน้ำแล้ว น้ำทิพย์กับน้ำหอมยังไม่อาบเลย อู้เสียงน้ำหอม น้ำหอมคุยกับคุณย่า เสียง <laughs> อุ้ย ว้าวพอละฮะ
ก็จะไหลตกให้ อย่าไปทำของน้องมันไหม
นี่แม่ไอ้ พี่นะจ้ะเพื่อนพ่อแสบ คุณแม่เพื่อนพ่อแสบมาคุณย่า น้ำหอมคุยกับคุณย่า คุณย่าคุณย่า จ้าเอ๋
หลอนจอดไอ้หลอนจะอะไรนี่เนี่ย
อย่าเอาไป
ไม่
เห็นน้องวันไม่เราเอาไปเนาะ
ไม่เอาน้องกันด้วยเนี่ย
แน่แน่เงี้ยเอาน้องแล้วนะนี่ <laughs> น้ำที่ผูน้องเลยแม่น้องว่าเสด็จก็ หยุด คือน้องเสียงดังเลย ให้น้องให้น้องลูกบอลหน่อยเร็วๆเอาลูกบอลให้น้องลูก หุ่น เล่นด้วยกันให้น้องจ้า เอาไปเก็บให้น้องเร็วๆวิ่ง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  เอาให้น้อง เสียงน้ำหอมเสียงดังเลยเหรอ
นี่น่าไปเที่ยวบ่ลูก
<laughs>
อี
อุ้ยเพิ่นคุยดังแท้นั่นนะแม่ คุยไปเลย อุ้ยน้ำหอมเสียงดังแท้เลย คุณ
หลาเที่ยว หลาเที่ยวที่โอ้ยเหม็นตู้เย็นแล้วล่ะ หมิงอะไรตู้เย็นเนี่ย เหม็นดิ เจ้าสาวสาวเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยนี่มันใหม่นี่นะ
เฮินเพิ่นลินที่ทางคุณ อุ้ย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  นั่นพี่เอาลูกบอลให้น้องหรอบอลูกบอลน้องดิ
เฮ้ยดึงใส่หมูวางใส่หมูอย่างเงี้ยเห็นเอ้ยจากอย่างก็บ่ได้อันนี้อันนี้ก็ได้นะ
<laughs> ให้น้องลูกให้น้องให้น้อง
ไปเอาแล้วนะแม่ไม่รู้ว่านะ
นั่นนั่น
นี่นี่นี่
อู้ลูกบอลใหญ่จังเลยเห็นบ่
เห็นเอ้ยจากอย่างก็บ่ได้
อะโยนโยน อะโยนโยนให้กันแล้วเร็ว
ไอ้หลานยังก็เด้อไอ้หลานที่อุ่นหัวมึงอ่ะ อุ่นหัวให้มึงเออ
อย่าลินอย่าลินน้ำหมูบ่ลูก อันนี้พ่อเสียพามากินข้าวนอกบ้านบ้าน
ยังกินนมแล้วบ่เนาะ
หมู
ยังกินนมแล้วบ่
อยู่อุทยาน ผ้าไหม น้ำส้มนายูงจ้ะ ก็จะพากันกินก้อยจุบ่ น้ำหอม น้ำหอมคุยเก่งจังเลย
แล้วแม่ทำไมกินเลยค่ะ
ฮะคุยผือ น้ำหอม
อ่ะบึ้นบึ้นทำไมบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้น
เอ๊ะ นะนี่อันนี้ของมาก
ไม่ขี่อย่างนั้นเหรอลูก
ไปทำงานก็พ่อมา
ยายจะกินนมบ่ลูก
ให้ ให้บอก เฮ้ยน้ำหอมน้ำหอมจม
นี่
เอ้ยมีให้ลิ้นน้ำบ่ลูกน้ำหอมใหญ่จังลิ้น
โอ้ย สงสัยจะกินนม
เยอะนมเลยลูกหิวอีกแล้วบอกกินแล้วก็ลงรถนั่น
เนี่ยยากนะเด็กน้อย
เพิ่งแล้วมันไม่ขี่รถพี่ น้องขี่เป็นแล้ว
เอานั่งลง
อะขับมาขับมา
บึ้นบึ้นนะแม่ไม่ทำแล้วแม่ไม่ทำแล้วแม่ไม่กลัวแล้ว
อยากนะลูกพี่ อยากนะลูกมาลูก
แม่เวิร์กไม่ไปเอานมให้เนาะ ซื้อ พากันเอามาลินเนาะ สองคนนี้ คิดถึงน้องจังเลย อันนี้น้องวันใหม่ที่พันมายิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย เอาดอกไม้ดอกนึงให้น้ำทิพย์เนี่ยจ้า หุ่นอาเต้นเต้นลูกอาเต้นเธอเลย หุ่น เปิดเปิดเพลงค่ะทิพย์เต้นแน่ เปิดบ่ เอออยู่ในรถมี เอาพากันลินท้ายรถ
มีปิ้งไก่ปลาแดก
โอ้ย เออน้ำหอม น้ำหอมดูพี่บ่ลูก
เดี๋ยวจะยกยกเอา เจ้าเอาเสือมาส่งพี่
เอาดอกไม้ให้น้ำทิพย์แน่จ้า
ปวดห้องแข่งกันด้วย
เอาเหรอพูดมันหอแข่งกัน เข้มลูก หืมของ
ตัวมันถึงไงอะไรเรียกัน
มันหอแข่ง
ไอ้ขี่รถบึ้นบึ้นแล้วบึ้นบึ้น
รถไหลลงเด้อ วันวันใหม่ขี่รถ เอินเอ้ยมีแต่ไข่ไดโนเสาร์เนี่ยนะวันใหม่เอ้ย อุ้ยเก่งแต่ว่า
ประมาท นั่งลงเลย
พี่น้ำทิพย์ไม่กล้าทำแน่เหรอ เอาไปเลยอันนี้เพื่อนผู้นี้
เอาบึ้น
จ้า เดี๋ยวฟ้าว
เข้ามาแล้วมาละทาง
ตุบตุบ
เขามาไหม
เจอน้ำหอมนี่
เอาเอาไปซื้อหยังแน่มาเดี๋ยวไป
เอาไปไหนรถ
อ๋อก็ดีเดี๋ยวรถดำ
รถดับประมาณมึง
น้ำจิ๊บ น้ำจิ๊บกับวันใหม่ เดี๋ยวนี้ เฮ้ยอย่าจับน้องอย่าดึงน้องเด้อให้น้องเล่นด้วย เปิดน้ำทิพย์
แม่บ้านเนี่ยบ้านใหญ่ครัวเนาะ
เฮ้ยห้องดังเลยลูก ห้องแข่งกันได้ปะเนี่ยเอาเอาหนึ่งสอง จ้าอายิ้มหวานน้ำทิพย์ก็ยิ้มหวานน้องก็ยิ้มหวานเหรอลูก เอาเอา
นี่คือบ้านนะพี่นะ
มานี่เร็วๆนี่อันนี้เรา ไงไงมองขึ้นไปทางเฮือน จ้าจ้าจ้า
เออ เออรถ
เอิ้นเจียวลูก ไป
อาจารย์อาจารย์
เดี๋ยวทำกับข้าวกันวันนี้มีไก่บ่ลูก เห็นบ่ เมนูไก่ เดี๋ยวแม่เสียบจะไปถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวพบกันในคลิปทำกับข้าวจ้ะ ไอ้มองขึ้นมา บนบ้านแล้ว ยงหลายขึ้นมาบนบ้านน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม น้ำหอมกินนมอีกแล้ว พี่น้ำทิพย์ดูอะไร เอ บี ซี บ่ลูก นั่งพับเพียบคือเดี๋ยวเอ่ยใส่กางเกงขายาวแล้วยุงหลาย
เอามาแม่ด่าแม่เด้อ
อืมนี่บ้าน
มาการย่างกันมาอยู่ที่ไหน
อืม
ย่างรอฟอง อย่ากวนเลยนะ
พอดีลมป้องเนาะแม่เนาะ
ลมหัว
อืม นี่บ้านเพิ่น อยู่ติดภูเขาจ้ะอุทยานแห่งชาติน้ำโสมนายูง
เฮ้ย เอ้ยเบิ่งนะเบิ่งเอ้ยนะเห็นบ่เอ้ยนั่งเบิ่งนะ
ติดเขาเลยหัวบรรยากาศดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังที่
คักบ่
เออ จ๋า น้ำทิพย์หมดฤทธิ์น้ำทิพย์น้ำทิพย์ยอมแพ้ โอ้ยแม่วินเต้นลูกแล้วน้องเต้นแล้วน่ะเห็นไหม
น้องเด็ก
ตอนนี้คือดังเนาะคนที่นอน
อุ้ยน้องฟ้อนที่ก็ฟ้อนลูก เหิน
อาชีพฟ้อนงามฟ้อนงาม
เอาหมอลำมาทิพย์กันนะ
กินกินขนมนะลูกกินขนมนะ
น้อง
มันจะถือเกี่ยวของเจ็บได้ลูกเอ้ย
ตั้งจังแบบบ้านเนี่ยหัวนะฟ้อนแซ่
อ่ะฟ้อนฟ้อนพักกันฟ้อนอ่ะฟ้อนแข่งกันแล้วแล้ว
ฟ้อนฟ้อนเร็วฟ้อนเร็ว เออให้ให้น้องให้น้องจับลูกให้น้องจับ
น้ำหอมหลับ โอ้ย
ไม่ไม่จับไม่จับไม่แย่งกันไม่แย่งแน่เห็นว่าดับเลยแบบนี้
น้องสบายรับแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งเลยแบบนี้
<laughs>
ไม่
วางไว้ลูกมันจะโดนขาตัวเองมันจะเจ็บมันหนักนะคะ
เบิ่งน้ำทิพย์เลยไหม
อืม นี่ญาติน้องเด้อ ให้น้องเล่นเผของกิ๊บเบิ่งซูมืออยู่
อันนี้สงสัยเอาน้ำปลาที่ที่ของมัน
อืม
นี่มีต้นไม้ดอกไม้ ทุ่งนาน้ำเลยดิอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม นั้นพ่อโคเพื่อกำลังดกขนไก่
เย่
เมนูไก่
งานภาษาแล้วลูก
วิธีดกขนไก่พี่ไปได้เว้ย กำลังดกขนไก่
แย่งกันนะแย่งกันนะ
อืม
อ้าวยิงนี่คนละมุก แย่งนี่